จะนึ่งข้าวนี่ ประเด็นนี้เขาจะผ่านพ้นไปแล้วเขาจะได้มีโอกาสมาพูดสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นเนาะนึ่งข้าวนี่เห็นไหมคะ จะนึ่งข้าว นึ่งแบบ <laughs> วิธีอยู่บ้านนอกนี่ผู้หญิงไทยเนาะผู้หญิงไทยเนาะ ผู้ชายต่างชาติเนาะ มันก็จะมีบางคนล่ะค่ะจะไม่ทุกคนส่วนน้อยค่ะส่วนน้อยที่ออกมาเห็นไหมพูดให้ผู้หญิงไทย พูดให้ผู้หญิงบ้านเราน่ะ ว่าอย่างงู้นอย่างนี้เนาะ เออ เพราะว่าเขาน่ะ ไปเจอมันก็จะมีบ้างแหละแบบเวลาที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เขาจะชอบเราทุกคน แต่แต่คนนี้เขาออกมาพูดนะเขาเองนะเขาไม่มีเนื้อคู่อยู่ประเทศไทยเขาไปเจอคนแบบผู้หญิง เขาไปเขาไปเจอหนึ่งในร้อยนะคะผู้หญิงไทยส่วนมาก จะดีนะ จะแบบว่า คนต่างชาติเนี่ยชอบมากเลยนะเอาเปอร์เซ็นต์น้อยๆที่พูดอยู่ในโลกออนไลน์ที่ว่าเราไม่ดีน่ะ จะมีส่วนน้อย แต่ก็มีบ้าง เพราะว่าเขาอาจจะไปเจอคนที่แบบว่า หลากหลาย เพราะว่าคน ทั้งประเทศไทยน่ะ อย่าเหมาเข่งนะนี่เขาก็จะเหมาเข่งไปเลยนะพูดแต่เห็นไหม พอผู้ชายคนนั้นมาพูดให้ผู้หญิงบ้านเรา ก็จะมีฝรั่งหลายคนออกมาโต้แย้งเห็นไหม ให้เราเห็นไหมเราจะได้เห็นว่าโอ้ส่วนน้อยมากๆที่จะมี ผู้ชายต่างชาติที่ไม่ชอบเรานะส่วนน้อยค่ะ แต่ส่วนมากเนี่ยเขาชอบ อืม เพราะว่า <laughs> ทุกประเทศมันจะมีคนสวยและไม่สวยคนดีและไม่ดี อืมเขาอาจจะมาบ้านเราแล้วไปเจอคน ที่ไม่ดี ก็ได้เขาก็เลยแบบว่า ก็อาจจะมีส่วนเป็นไปได้ แต่เราไม่ต้องไปโกรธเขาหรอกเพราะว่ามีผู้ชายต่างชาติมาโต้แย้งช่วยเราเยอะมากนะ ใช่ไหมคะ เพราะว่าคนเราเขาไม่มีเนื้อคู่ เพราะว่าเขาไม่มีเนื้อคู่เป็นคนไทยน่ะ เป็นเป็นคนบ้านเราใช่ไหมเขาก็ต้องพูดไปอย่างนั้น คือเขาคนมันไม่ชอบน่ะ <laughs> มันก็หาเรื่องพูดนู่นนี่นั่นเนาะ เออ แต่พูดไปตามหลักแล้วเราก็จะแบบว่ายังไง มันนึ่งข้าวค่ะมันนึ่งข้าวก็พูดถึงเห็นผู้ชายคนนั้นเขาพูดบอกมาพูด ผู้หญิงไทยบ้านเราอย่างงู้นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เออ มาต่อสรุปสุดท้ายก็คือ ผู้หญิงไทย ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย ใครได้มาส่วนมากเนี่ยเมียเนี่ยโอ้ย เพราะว่าผัวเมียมันต้องมีความคล้ายคลึงกัน มันถึงจะแบบว่า อยู่กันได้ มีบางอย่างที่ เหมือนกันนะคะ อย่างคนนี้เขานี่มีความแตกต่างในทัศนคติ เขาก็เลยออกมาพูดในลักษณะนี้ แต่ส่วนมากแล้วก็ยังยืนยัน และก็ยืนยันเหมือนเดิม ยืนยัน ถ้าจะนอนยันไม่ได้ ยืนยันนอนยันผู้หญิงไทยเนี่ย ผู้หญิงบ้านเราเนี่ย สุดยอด ถ้าได้เป็นเมียแล้วเนี่ย อืมแต่แต่คู่ใครคู่มันนะ เพราะว่าเพราะว่าคนเราเนี่ยอยู่ด้วยกันได้มันต้องแบบว่า มีส่วนคล้ายคลึงกัน ส่วนที่เหมือนกัน แบบมันถึงจะไปกันได้นะคะ อันนี้เขาก็แบบว่าเนาะทัศนคติ มีหลากหลายเนี่ยเราก็ได้มาโต้แย้งในโลกโซเชียลว่า คนดีก็มีเยอะแยะ แต่คุณไปเจอคนไม่ดีเป็นเรื่องของคุณ แต่คุณก็อย่าเหมาเข่งแค่นั้นแหละค่ะ <laughs> อยากจะบอก ขอบคุณชาวต่างชาติหลายคนเนาะเขาออกมา โต้แย้งแทนเราโดยที่เราไม่ยืนเฉยๆหลายคนไม่ต้องทำอะไรเห็นไหมคนรักผู้หญิงไทยเยอะค่ะ คนรักคนบ้านเราอ่ะ ผู้หญิงบ้านเราน่ารักค่ะ ได้มาเป็นภรรยาแล้วเนี่ย ดูแลดีค่ะ ดูแลดี เอาใจใส่ผัวดีค่ะ ถ้าผัวดีด้วยนะ ถ้าผัวไม่ดีด้วยนี่ก็แบบว่าอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> มันก็ต้องเป็นแบบนั้น เพราะว่ามันเป็นแบบ โอเค แค่นี้แหละค่ะ ที่จะมาบอก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาพูด ตอนนี้กระแสมันลดไปแล้วแหละ แต่ว่าแม่โชคก็ยังมาพูด เพราะว่ามันก็มีตลอดเวลานะคะ หมายถึงว่า คนไม่ชอบเราน่ะ มันจะมีบางส่วนที่มีเคยได้ยินเหมือนกัน เคยได้ยินคนต่างชาติพูดแบบแบบสไตล์แบบนี้เหมือนกันบางคนน่ะ ที่เขาไม่ได้แบบชอบเราอ่ะ เขาก็จะพูดในลักษณะแบบ เออ ผู้หญิงบ้านเราหิวเงินอะไรแบบนี้ ก็เคยได้ยินนะเออ แต่คนนี้เขาเราโชคดีแล้วแหละไม่ได้เขานำมาเป็นเขยไทย <laughs> เพราะปากเขาน่ะไม่น่ารักเนาะเออบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย